การละครั้งหนึ่งพระจันทร์นั้นตกยาก กู้เงินจากพระราหูดาวคู่หนี้ ราหูตามถามทวงทุกนาที จันทร์จึงหนีไปอาศัยในเรือนพุธ ส่วนเสาเป็นพ่อค้าเที่ยวจาริก อรัญญิกเวียงชัยไปทุกจุด บอกราหูว่าจันทร์นั้นนอนคุด อยู่เรือนพุธไม่ไกลไกลไปทวงเซ่ ราหูรีปรีไปยื้อลากมือจันทร์ องค์พุธนั้นเกิดเป็นหมาล่าอหิ กระโดดกัดท้องยุ้งพุงกะทิ ราหูมิอาจสู้จึงจู่จรค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมิถุนกันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ ดาวพระอังคารเนี่ยยังกุมลัคนาอยู่ แต่ท่านเดินมนอยู่นะ เดินพักองศาอยู่ จนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนจึงจะยกย้ายพักราศีไปที่ราศี พฤษภนะคะ แล้วก็อยู่ที่ราศีพฤษภไปยาวเลย จนถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 จึงจะเดินหน้ายกย้ายมาที่ราศีมิถุน ท่านเดินวิกลคติ เราจะหวังพึ่งดาวพระอังคารนี่ไม่ได้เลย แต่ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะคะ ซึ่งมีดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ ดาวพระราหูมาจากเรือนสุภะ สุภะลาภะลาภะตนุ ด้วยตำแหน่งดาวเนี่ยงดงามยิ่งที่เจ้าชะตาจะมีวาสนาได้พบกับความสุขในชีวิต มีการบริหารจัดการ มีโอกาสเดินทางไกลด้วย ไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในการงาน ถ้าดาวพระอังคารไม่เดินวิกลคติ ถือว่างดงามยิ่งนะคะ เพราะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดาวพระพุธเนี่ยก็ยกย้ายมาที่ราศีพิจิก ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวพระพุธสถิตในเรือนดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารสถิตในเรือนของดาวพระพุธ แม้ว่าจะเป็นเรือนอริ แต่ก็ได้ตำแหน่งเกษตรแลกเรือน ซึ่งถือว่าทำให้เจ้าชะตามีความแข็งแรง แทนที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะมาสถิตเรือนอริก็ระวังเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังต้องระวัง เพราะว่าดาวพระอังคารท่านเดินวิกลคติมากลุ่มลัคนา หรืออาจจะมีปากมีเสียงเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่า 3 4 นี่คู่ปากแตกเลย และยังแฝงแสงถึงดาวพระราหู ก่อนวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวพระพุธเนี่ยเล็งกับดาวพระราหูเลย และหลังวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ย ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยท่านแฝงแสงกับพระราหู เพราะฉะนั้นระวังเลือดตกยางออก ระวังเขี้ยวสุนัขหรือเขี้ยวสัตว์มีพิษ หรือจะได้โชคลาภก็จะกลายเป็นทุกขลาภ เพราะดาวพระราหูที่ถึงกับดาวพระพุธเนี่ยโลหิตจะคิดหย่อนเลยเชียวนะ ตามตำนานชาติเวรนั่นแหละ ที่พระจันทร์เกิดเป็นคนเข็นใจ พระราหูเกิดเป็นคหบดี พระเสาร์เป็นพ่อค้าเป็นเพื่อนของคหบดี ส่วนพระพุธน่ะเกิดเป็นสุนัข คนเข็นใจเนี่ยกู้เงินจากคหบดีคือพระราหูนี่แหละนะคะ และทีนี้ไม่มีใช้ก็เลยไปซ่อนตัว ไม่ให้เจ้าหนี้เห็น แต่พ่อค้าที่เป็นเพื่อนพระราหูเนี่ยก็ไปเจอเข้าก็เลยมาบอกพระราหูให้ไปจับตัวซะ พระราหูคหบดีเนี่ยก็ไปจับตัวลูกหนี้ฉุดกระชากมาเลย แต่ที่บ้านที่พระราหูไปฉุดคนเข็นใจเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้ด้วย สุนัขก็เลยมาช่วยกัดคหบดี คหบดีก็เลยกลัวสุนัขกัดก็เลยหนีไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าในเดือนที่ผ่านมาด้วย แล้วก็เดือนพฤศจิกายนด้วย พระราหูต้องดาวพระพุธและสถิตในเรือนอริอีก และดาวพระอังคารก็เดินวิกลคตินะคะ ส่วนดาวพระพฤหัสบดีที่จะมาช่วยเจ้าชะตาเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะคะ ยังมีความผันผวน ยังมีความไม่แน่ใจ ยังมีความไม่ลงตัวนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือชีวิตแห่งความรักก็แล้วแต่ อาจจะมีปัญหากับคนรัก คนรักเจ็บป่วย ตัวเองเจ็บป่วย แล้วก็มีโอกาสเบื่อรักหมดรักอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รอเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ รอเวลาให้ดาวพระพุธเนี่ยยกย้ายไปที่เรือนปัตตนิ เพราะจะได้ไม่แฝงแสงถึงดาวพระราหูแล้ว และดาวพระพฤหัสบดีก็เดินหน้าแล้วในวันที่2ธันวาคม เพราะฉะนั้นอะไรอะไรจะดีขึ้นเนี่ยต้องหลังวันที่2ธันวาคม คือรอพระเอกมาช่วยนะคะ คือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งจะช่วยหนุนนำแม้กระทั่งในเรื่องการงาน ตำแหน่งหน้าที่ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ สังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย รถบ้าน ได้หมดเลยนะคะ จะต้องรอดาวพระพฤหัสบดีส่องแสงเต็มที่ ทำงานเต็มที่ จริงๆแล้ว พระพฤหัสบดีเป็น10เนี่ยไข้จะหายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรือง ที่ป่วยที่ไข้ก็จะหาย มีคนเคารพนับถือเรานะคะ และมีความเจริญรุ่งเรืองได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โอกาสดีๆเป็นของท่านแน่นอนหลังจากวันที่2ธันวาคม 2565 นี้ ในเดือนนี้ยังไงก็ไม่สดใส เพราะการที่ดาวพระอังคารเนี่ยสถิตกุมลัคนาจนถึงกลางเดือนคือวันที่ 16 พฤศจิกายน แล้วจึงจะเดินพักราศีมาที่ราศีพฤษภและอยู่จนวันที่ 12 มีนาคมเนี่ยลาภวินาศ เพราะฉะนั้นยังไม่มีความหวังอะไรที่โดดเด่น และดาวพระเสาร์เนี่ยเล็งเรือนการเงินอีกทำให้มีปัญหาทุกอกทุกใจในเรื่องของการเงินการทองการทำมาหาได้ เราก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ารายได้ที่จะได้มาเนี่ยอาจจะเข้ายากออกง่าย หรือเข้ามาน้อย แต่รายจ่ายกลับมากมายนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ดีดาวพระพฤหัสบดีก็สถิตอยู่ที่จุดจอมฟ้าคือเรือนการงานเนี่ยก็มีโอกาสดีเด่นในเรื่องของการงาน และดาวพระราหูที่มาจากเรือนสุภะมาสถิตที่ราศีเมษเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย เจ้าชะตาจึงมีโอกาสในการเดินทางไกลหรือการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต หรือการเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนงานยังได้เลยนะคะ เป็นเดือนแห่งการเตรียมตัวก็พอ วางแผนเตรียมตัวเพื่ออนาคตที่ดี หลังจากเดือนธันวาคมไปแล้ว ดาวพระพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วในเรือนการงาน เจ้าชะตายังมีดาวพระเกตเล็งลัคนาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสของเทพเทวาอารักษ์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือได้ของเก่าของโบราณของศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ตัวก็ได้ แต่ก็อย่าประมาท เพราะเส้นทางข้างหน้าคือมรณะ หลังจากพ้นมรณะไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเจ้าชะตาก็จะเปิดตัวเปิดดวงได้แล้วนะคะ เพราะนั่นคือดาวพระฤหัสบดีท่านก็โคจรเดินหน้าแล้วจากเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะมาสู่ ราชาโชคในเรือนลาภะอนาคตอันใกล้นี้เองนะคะ ปีนี้ถึงปีหน้าเจ้าชะตาจะมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสที่ดีของชีวิตอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทอง ทรัพย์สิน ตำแหน่งหน้าที่การงาน โอกาสที่จะดีเช่นนี้ในรอบ 12 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ดำเนินชีวิตในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยความระมัดระวังนะ เพราะว่าตั้งแต่เดือนหน้าไปเจ้าชะตาก็ดวงขึ้นเลยนะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนและทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ